batman เจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้ batman จะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map หอคอยอะไรนะ
พัดชายอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อ่านดูเปล่า
มาเข้า
หอคอยนี่แหละ
เดินตามหนูมา
นี่แหละค่ะ
เดินตามหนูมานะ
วันนี้เราจะมาเล่น obby กัน
เอาหนูเอาเอาอะไร
เอาไหนดี
เอาอันนี้ดีกว่านี่น่ารัก
อันนี้
เข้าตามมา
อ่ะ
เป็น obby คือดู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 
เชื่อมาเดี๋ยวนี้ก็เล่น obby เอ้าทำไมมันกระโดดไม่ได้
ดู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 หนูไปข้างบนแล้วนะมามี
อาจจะเห็นมีในคลิปแค่แป๊บเดียว
ดู
obby ที่ไลน์
ดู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 เราเล่นใช่ไหม
ได้
เอาได้ละ
ต้องได้อยู่ มันง่ายอยู่
ดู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 
สีสวยดี
มามิด่านนี้มันหลอกเรามามิ
โอ้ตกใจ
ด่านนี้มันหลอกเรา มันมันมีอันนี้อยู่
ก็นั่นแหละตายด่านนั้นแหละ เอ้าแล้วมันไม่มีนี่เหรอ อะไรนะ
อะไร
อะไรอะที่
พี่ออโต้อยู่ไหนอย่าบอกนะว่าพี่ออโต้ตาย อย่าบอกนะโอ๊ยพี่ออโต้แซงหนูแล้วอะ
ไม่มีนั่นเหรอ อะไร checkpoint อะ
checkpoint ก็ไม่มี
โอ้มีเริ่มเริ่มใหม่เลยอะ
เอาอันอื่นไหม
ไม่เป็นไร
รู้สึกเบื่อละเนี่ยหนูหนูเล่นมาขนาดนี้แล้วเบื่อละมันไม่ดูหนูขึ้นมาขนาดไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยภาษาจะตุ๊ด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 
พี่ออโต้แซงไปไกลยัง
แซงหนูละเมื่อกี้เห็นอยู่
ในคลิปแบทนี่คือเห็นมีแค่แป๊บเดียวเองนะ
เห็นแค่ตอนเปิดคลิปอะ
โอ้ยอมโอ้ยยากอ่ะ ว้าว เก่งอ่ะ ผ่านดาวมาแล้วเหรอครับ
ผ่านดาวมาแล้ว
อืม
หนูเล่น Roblox มาตั้งแต่ตอนที่หนูเล่น Roblox ครั้งแรกคือหนูเล่นตอนปีสองพันยี่สิบสาม
<laughs> จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอไหนพี่ออโต้ไปถึงไหนเอาเอา
หนูมีสูตรโกง
โกงคือ
โอ๊ยตกโอ้โห
อ๋อตกตกถึงตรงไหนก็เริ่มเล่นตั้งแต่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่าไปพร้อมกับพี่ออโต้
พี่ออโต้อยู่ไหนแล้วครับห้ามโดนสีขาว
ไป ไปไปไปน่าจะไปนู่นแล้วมั้ง
ว้าว
อืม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  ข้างล่างมามีออกแบบแล้วนะครับทุกคน
ยอมแพ้
ยอมแพ้จนออกแบบเพราะหัวร้อน
obby ทีไร
อุ้ยเมื่อกี้หนูเกือบตกอะ
ได้แค่เริ่มต้น
ส่วน batman ได้แค่ข้างหน้าไม่เคยเริ่มต้น เราเคยอัดคลิปแบบ obby หอคอยเอ้ย obby มามาหมูเด้งด้วยอ่ะเอ้ยไม่ใช่หมูเด้งลาวู อันนั้นแต่มีคนดูกี่คนนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ภาพนั้นแบบภาพแบบนั้นน่ะสวยดี อุ้ยตกตกตกถ้าหนูตกมาเริ่มใหม่หมดเลย
เปลี่ยนอันดิ
พี่โตก็เริ่มใหม่ อย่าบอกนะว่าพี่โตออกแบบเข้าใหม่ ไม่ได้หมายถึง map อื่นนะ หนูไม่ได้หมายถึง map อื่นพี่โตคิดว่า map อื่นนะแต่ว่าเป็นด่านอื่น
เดี๋ยวเขาเห็นแบทเล่นอยู่เขาก็จอยเข้ามา ไปสีดำดีกว่าไหมวะ โอ้มันมีเยอะมากเลยอะ
ใช่มีหนูอยากได้อันเจ็บๆอันเนี้ย พี่ออโต้อยู่ไหน ถ้าเข้ามาแล้วอยู่ด่านสอง อยากเอาด่านเจ็บๆอันเนี้ย เอาเจ็บๆเอาเจ็บๆเข้ามาเฮ้ยด่านเจ็บๆง่ายมันมาเล่นกับหนูดีง่ายไหมด่านเนี้ย
เล่นเถอะ
เริ่มยากละ ตัวนี้ไม่เห็นยากแค่กระโดดไปกระโดดมา
<laughs> obby ไม่มีคำว่า ง่าย
ใครอะ
obby
ไม่หมายถึงใคร
obby สำหรับหมี สำหรับหมีไม่มีคำว่าง่าย
ให้หนูเล่นตลอดเวลามันก็ต้อง เล่น Roblox เยอะๆมันจะได้ฝึกนะ จะได้มาเล่นกับหนูกับพี่ออโต้ ไม่งั้นหนูก็ไปฝึกเล่น obby map อื่นเนี่ยมันง่ายๆก่อน เริ่มแรกเราต้องฝึกอัน map ง่ายๆก่อนเริ่มสองเราต้องฝึกแบบยากๆแต่ถ้าเราฝึกยากๆเราต้องไปไปช้าๆแล้วก็จะเล่นเก่ง อุ๊ยตกตกหมดเลย จำแล้วกัน น่าจะง่าย
นี่สวย นี่นี่สีสวยอ่ะ เหยียบบนดาวได้ด้วยเหรอ ไม่ทันไหนเลยตก
ไม่ด่านนี้ง่ายนะมามิ มาเล่นดิ
ไม่มีคำว่าง่ายสำหรับนี้
อะแค่กระโดดไปหนึ่งบล็อกก็ไม่ง่ายหรอ
ใช่ครับ
กระโดดแค่หนึ่งบล็อกก็ไม่ง่าย เห็นมีคนอยู่ด้านข้างๆหนูด้วย เอามันต้องไปฝั่งนู้นก็ไม่บอก แล้วมันขึ้นยังไงอ่ะอ๋อมันมันหลอกเรา มันเอาไม้มาเป็นบันไดก็นึกว่าไม้ปกติ อุ๊ยเกือบตก เหงาหน่อยไม่มีพี่ออโต้ ตอนนี้หนูมีสูตรอาชริยะอยู่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จบไป ตัวเสือตัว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  พี่ออโต้ตามมา ผมเห็นพี่ออโต้อยู่ข้างล่าง ผมเห็นพี่ออโต้อยู่ข้างล่าง พี่ออโต้อยู่ด่านเดียวกันกับผม วิพี่ออโต้เล่นแป๊บเดียวไปถึงตรงชั้นสองแล้วอ่ะหนูต้องรีบแล้ว
ตามพี่ออโต้ได้
ไม่หนูแซงพี่ออโต้แล้ว อุ้ยเกือบตกเมื่อกี้ เกือบ เกือบ game over อุ้ยเกือบเกือบเกือบ ไอติมมิลา พี่ผ่านอันนั้นแล้ว พี่ก็กลับมาอันนี้ ฮะของพี่พี่ออโต้ผ่านไปสอง obby แล้ว
เก่ง
แล้วพี่ออโต้บอกว่าพี่ออโต้ก็มานี้ต่อ เก่งเกิน ไม่ถึงกี่นาทีพี่ออโต้ถึงตรงนั้นละไวจัง แต่หนูยังแซงมาเยอะมาก นั่นไงหนูว่าแล้วตรงนี้เขาหลอก เขาหลอกให้ไปหาแมว อุ้ยเกือบตก อุ้ยเกือบเกือบเกือบอุ้ย อุ้ยเกือบเกือบ ไปเล็กชาติ อุ้ย ตกมันถึงตอนนี้เลยไม่น่าเลย ไม่น่าทำเสียงดังโวยวาย พี่โตตรงไหนละ พี่โต เหมือนไปเริ่มใหม่แต่ไม่ใช่ นั่นไงพี่โอ้โห อีกแค่ชั้นเดียวพี่โตจะตามหนูได้แล้วอ่ะ ต้องรีบละ ถ้าหนูไม่รีบพี่โตแซงแน่นอน อุ้ยเกือบตกไปแก วิเกือบตุสาสาสูตุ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 เมื่อกี้หนูตายเพราะด่านนี้นี่แหละ มันเป็นก้อนขี้
โหสูงมาก ปิดคลิปเลยเดี๋ยวคลิปหายอีก
ไม่ขอขอขอผ่านด่านนี้ก่อนยังไม่เคยผ่านด่านไหนเลย
แล้วซูแล้วหน่อยซูมไปดิอีกเยอะปะเฮ้ยใกล้แล้ว สู้ๆอย่าตกแล้วกัน ถ้าตกมาว่ามีร้องแน่
ดูวัดเอที่ไปที่แซ่เซเอดีละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์บ๊ายบาย